สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับวิดีโอเพื่อการศึกษาของครู Prayong ขันตุลา กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยนะครับ ชั้นม.1 ม.2 ม.3 มัธยมศึกษาตอนต้น แต่ว่าเนื้อหานี้เป็นเนื้อหาสำหรับน้องม.1 เป็นการทบทวนคำทั้ง 7 ชนิดในภาษาไทยนะครับ คุณครูจะพยายามทำให้ใกล้เคียงกับวิธีสอนแบบ Active Learning นะครับ คือให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ด้วยตนเอง ได้ฟังได้พูดได้เขียนได้ศึกษาหาความรู้มากเป็นพิเศษนะครับ คุณครูคอยแนะนำคอยบอกกล่าวเล็กๆน้อยๆนะครับคำทั้ง 7 ชนิดวิดีโอนี้คือคำกริยานะครับอ่านเองนะครับ Active Learning บันทึกให้สวยงามเรียบร้อยและก็ทำความเข้าใจไปด้วยมี 5 ชนิดนะครับสำหรับคำกริยา มีอะไรบ้างอันที่ 1 ไม่มีกรรม อันที่ 2 มีกรรม อาจจะเร็วนะครับ กลับมาดูซ้ำได้ หยุดไว้ได้นะครับชนิดที่ 3 มีส่วนมาเติมเต็มมาเติมเต็มเพื่อให้ประโยคนั้นชัดเจนยิ่งขึ้น เช่นพี่เขยของแดงเป็นครู ใช้คำว่าเป็นนะครับ มาช่วยมาเติมเต็ม ถ้าหากบอกว่าพี่ของแดงครู ไม่ค่อยจะชัดเจน อาจจะงง ก็หากริยามาเติมเต็มก็ใช้คำว่าเป็น พี่ของแดงเป็นครู ส่วนตัวอย่างอื่นก็อ่านเองคิดเองวิเคราะห์นะครับ จะพยายามทำให้ใกล้เคียง Active Learning มากที่สุด 4. กริยาช่วย นอกเหนือจากตัวอย่างทั้งหมดนี้นักเรียนก็สามารถค้นคว้านะครับจากแหล่งอื่นได้ นะครับ ชนิดที่ 5 ทำหน้าที่คล้ายคำนามแต่ไม่ใช่คำนามนะครับ ฝากติดตามนะครับทางช่อง YouTube นะครับค้นหาคำว่า Prayong Prayong ขอบคุณมากนะครับ สำหรับวิดีโอชุดนี้ สวัสดีครับ